สวนทุเรียนกวนของกลุ่มชาวบ้านที่หมู่ 1 ตำบลธารน้ำทิพย์ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ก็มีลูกค้าจากทั่วประเทศสั่งซื้อเข้าไปเป็นจำนวนมากค่ะ ทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ หลังจากที่นำไปโพสต์ขายทางสื่อออนไลน์ โดยจะขายในราคากิโลกรัมละ 250 บาท นางกาวินตราผลมา หนึ่งในชาวบ้านที่ไปร่วมกวนทุเรียนบอกว่า ในแต่ละวันที่มีการกวนทุเรียน จะต้องใช้ทุเรียนผลที่ตกเกรด เช่นเปลือกมีรอยปลิ ทุเรียนที่หล่นจากต้น และทุเรียนปลาร้า หรือทุเรียนที่สุกจนเละ มาแกะเอาแต่เนื้อ ใส่เพียงน้ำตาลและเกลือเท่านั้นค่ะ โดยไม่ใส่สารกันบูด จากนั้นก็นำไปตั้งไฟและกวนด้วยมอเตอร์นานประมาณ 7 ชั่วโมง หรือทุเรียนข้นจนไม่ติดกับกระทะแล้ว ก็จะปิดเตาและปล่อยให้เซ็ตตัว ซึ่งเนื้อทุเรียน 50 กิโลกรัม เมื่อกวนเสร็จแล้วจะได้น้ำหนักประมาณ 30 กิโลกรัมค่ะ สำหรับทุเรียนที่จะนำมากวนก็จะมีทั้งทุเรียนพื้นบ้านและทุเรียนตลาด อย่างพันธุ์หมอนทอง พันธุ์ชะนีและพันธุ์ก้านยาว แต่ถ้าหากเป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองล้วนๆ จะให้สีที่สวยกว่าทุเรียนสายพันธุ์อื่น และในปีนี้ทำทุเรียนกวนขายไปแล้วกว่า 250 กิโลกรัม แต่ก็ยังไม่เพียงพอ แม้ว่าจะมีการสั่งซื้อทุเรียนจากสวนของเพื่อนบ้านมาใช้ในการทำทุเรียนกวนแล้ว แต่ก็ยังไม่พออยู่ดีค่ะ